สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออ้อยนะคะ
ชื่อสงกรานต์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธรรมกายประเทศเบลเยียมของเรานะคะ ก็ฝากสวัสดีโลกพระธรรมของหลวงพ่อทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราจะทำอะไรดีเอ่ยวันนี้
เอ้า ก็ถามลูกพระธรรมทั่วโลกเป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้โรคโควิดไปถึงไหนแล้ว ที่เบลเยียมกำลังจะน็อกดาวน์อีกแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ รอบสอง
ค่ะรอบสองนะคะ ก็ เอ่อไม่กี่วันนี้นะคะ ก็มีชาวท้องถิ่นนะคะเขาเอาศาลานี้มา มาถวายหลวงพี่เนาะให้เป็นแบบว่า
ใช่ค่ะ
คือมันก็สวยดีอะเนาะมันก็ก็ขอขอบคุณเขาด้วย คือเขาใจดีมากเลยอะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ว่ามีความเมตตาต่อวัดเรานะคะ ช่วงนี้เรากำลังอัปเดตอยู่ฤดู
ใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วงค่ะ ตั้งแต่เอ่อครึ่งดูครึ่งเดือนตุลาถึงธันวานะคะ ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงปะเราจะพาไปเลยดูว่า
มีฝนตกนิดหน่อย
ฝนตกนิดหน่อยแล้วก็จะมีใบไม้มันก็จะร่วงเกือบหมดแล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่วันก็คงจะร่วง โควิดตอนนี้รู้สึกว่าวันจันทร์นี้ก็จะปิดประเทศอีกแล้วนะคะ ก็จะน็อกดาวน์กันนะเนาะพี่การเนาะ
เดือนครึ่งอ่ะ เดือนครึ่ง
ประมาณหกอาทิตย์ค่ะ หกอาทิตย์ กฎหมายหรือว่าอะไรคะ อ๋อข้อกำหนดก็คือห้ามร้านอาหารห้ามเอ่อ เอ่อพวก เอ่ออะไรนะ
ร้านตัดผม
ร้านตัดผมพวกนวดพวกอะไรเงี้ยเขาปิดอะไรที่ว่าทำเกี่ยวกับว่าถูกเนื้อต้องตัวหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะให้ปิดนะคะ พวกสนามฟุตบอลหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
เปิดได้เฉพาะว่าเราไปซื้ออาหารปกติค่ะ
เทคเอาเวย์
แล้วก็เทคเอา a y ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่า เราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ นอกจากว่าจำเป็นจริงๆ
อืมค่ะ
ถึง เอ่อก็คงจะอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
อ๋อต้นต้นหรือเปล่าคะ
เย้ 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 <laughs> เออนี่ตอนนี้เกือบร่วงหมดแล้ว ที่จริงมันจะเป็นไอ้สีทองสวยมากเลยนะพี่การเนาะ
ใช่
ใช่ต้นนี้จะสวยมากเลย ต้นป๊อปล่าภาษาไทยแล้วเจ้าค่ะ ป๊อปล่าที
ป๊อปล่าที่เหรอคะ
อ่า ค่ะ อ่ะ สวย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  กำลังแบบว่าสีทองอรา มันมันจะเหมือนต้นโพบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะ มันจะมีคลิปหนึ่งอะค่ะ ที่พี่พานั่งสมาธิ <laughs> ตอนนั้นมันกำลังเขียวแล้วจนใบเหลืองอะ
ไม่เหมือนเหมือนต้นโพบ้านเรา ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกอะไรนะหลวงพี่ ต้นเมเปิล ตามองตา ค่ะ
ค่ะ
ต้นเมเปิลตอนนี้คือเป็นต้นพิเศษของวัดเรานะคะใครมาก็ จะต้องได้มาถ่ายตรงนี้ค่ะเพราะเป็น ใบมันร่วงแต่ว่าสีมันจะสวยกว่ากว่าต้นอื่นนะ มันจะแบบว่ามีความพิเศษมากเลยอะ
Number one นะเนี่ย
อ่า number one นี่แหละจุดเด่นวัดเราก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ <laughs> ใครมาจะได้ต้องจับถ่ายตรงนี้ทุกคน
แม้แต่ใบยังสวยเลย แม้แต่ใบยังสวยเลยค่ะเนี่ย
แม้แต่ใบนี่นี่นี่
ไปดู ใบสวยๆเนี่ย
นี่นี่สิ นี่นี่มันจะมีหลากสีนะคะ
ใบยังสวยเลยค่ะเนี่ย
นี่สวยมากเลย นี่
ก็ใบมันเริ่มร่วงหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
เริ่มร่วงหมดแล้ว
เราทำสวนเมเปิลใหม่ ปลูกกันกี่ต้นแล้ว
โอ้
โอ้หลายต้นอยู่นะอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมพี่การเนาะ
ค่ะ
ต้น
ปลูกกันทุกปีใช่ไหม
ค่ะปลูก
ทุกปีปีละกี่ต้นอ่ะสี่ห้าต้นนะป่ะ
ทั้งแอปเปิลทั้งแอปเปิลทั้ง
โอ้
ปลูกหลายอย่าง
ยอยากเล่น
เนื่องในวันเกิดหลวงปู่
ค่ะก็เราก็จะแนะนำอีกต้นหนึ่งนะคะนี่ต้นเมเบิลของเราต้นพิเศษค่ะ ใครมาใครไปก็จะได้มาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอุโมงค์ฝั่งนู้นนะคะเป็นอุโมงค์ที่ว่าเราพยายามมาสี่ห้าปีแล้วค่ะคือเราจะปลูกให้มันเป็นอุโมงค์แล้วเวลา
ปลูก
เวลามันฤดูใบไม้ร่วงสีมันจะสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
ตอนนี้มันก็มีอยู่นะคะ
ตอนนี้มันก็มีอยู่แต่ว่ามันยังไม่เป็นอุโมงค์นะคะ
แต่ไม่
มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวประมาณสักสี่ สองสามปีเนาะจะได้เห็นผลว่ามันจะเป็นยังไง ค่ะ
นี่คือพื้นที่วัดของเรา
นี่ตอนนี้ก็อากาศก็กำลัง ฝนตกโปรยๆนะคะ
โอ้เตะ
ถ้าเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่า
เตะดอกเห็ดกระจาย
mottregen
เตะดอกเห็ดกระจาย เห็นแล้ว ตอนที่มันมีลูกหญ้าสีเหลืองๆทำไมไม่นอน
เอาก็ตอนนั้นเราไม่ได้มาเลย เออมันก็เพิ่ง
อีก หกอาทิตย์ค่ะ
วันจันทร์นี้ก็เริ่มปิดวัดหกอาทิตย์นะคะ ก็
วันนี้เป็นวันสุดท้าย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาวัดได้ค่ะ แล้วก็หกอาทิตย์โอ้ยสงสารพี่การจังเลยอ่ะ
ทำไมล่ะคะ
โอ้นางอยากมาทำบุญอ่ะ นางชอบทำบุญอ่ะ นางชอบทำบุญอ่ะนางไปทำกับข้าวให้เขากินก็ได้
ก็นั่ง อยู่ที่บ้านกันนะครับ
นั่งสมาธิ เอ่อ ขัดทุกอย่างที่ขวางหน้า
นัดไปหลังวัดเลย
ลัดไปตรงนี้ไป อุ้ย อ๋อนี่มั้งที่ว่าเห็ดที่ว่าเจอใช่ไหมพี่การ
ไม่ใช่ค่ะ
เล็กๆเหรอไม่ใช่อ่ะอ่า
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ต้องอยู่ที่ตรงนู้น
อ่า โอ้มันใบมันฤดู ฤดูใบไม้ร่วงจริงๆอ่ะดูอากาศ เฮ้ยนี่ใบมันใหญ่เนาะพี่การเนาะ
นี่สวยงาม นี่มาดูสวยงาม
โอ้
เนี่ยเราต้องมาถ่ายหลังวัดแล้วเนี่ย
เนี่ย พี่การเนี่ยไอเนี่ยพื้นอย่างนี้ที่จริง โอกาสหน้าถ้าว่างมาขัดกันเนาะถ้าหลังนั่นน่ะ ขัดให้มันสวยๆนะเนาะพูดถึงอะแต่ต้องมาหลายคนไง
สิบหกค่ำ
อีกคนหนึ่งเขาต้องหิ้วน้ำอีกคนหนึ่งขัดคนหนึ่งดึงอะไรเงี้ย
สิบหกค่ำ
มันจะได้ช่วยกัน
เดือนสิบสาม
อ่า ค่ะใครที่ไม่เคยมาวัดเบลเยียม
ใครที่เคยมา
ใครที่ไม่ได้มาหรือว่าไม่เคยมา
เคยมาค่ะ
เคยมาอ๋อก็มาคอมเมนต์เราได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกคำทุกประโยค และจะเอาไปปรับปรุงค่ะ
เก็บใบไม้ร่วง
<laughs> นี่นี่นี่ในอุโมงค์เรา
นี่ไงคะต้นนี้เปิ้ลที่ปลูกใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ยรอบไปเลย เยอะค่ะ
สิบเอ็ดสิบสอง
มันก็จะเป็นอุโมงค์
สิบสาม
ค่ะ วัดเราก็จะอยู่ตรงกลาง
สิบสี่ สิบห้าต้น อยู่ตรงกลางนี่อุโมงค์เลย
ต้นนั้นนะ
ไหน อ้าเออใช่นี่นี่จริงอันนี้ใส่ค่ะ
ปลูกก่อนเพื่อนใช่ไหม
ไม่ทราบใช่ไหม
ต้นไหนอะ ต้นนี้แหละต้นนี้แหละ
ไม่ใช่ต้นนู้นเหรอ
อันนี้นี่นี่ต้นนั้นด้วยป่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่นี่ต้นนี้เดี๋ยวดูความพิเศษของเขา นะสีเขาจะแดงแล้วก็เขามี
ใบที่สวยงาม
ใบที่สวยงามเนาะ
เป็น
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยเนี่ยเนี่ย
แฉก
แล้วต้นนี้ใครปลูกเดี๋ยวขอดูชื่อก่อน
ไม่ก็เราปลูกด้วยกันนั่นแหละปลูกทั้งหมด
ไม่เขามีชื่อตั้งอยู่ ต้นสวยๆคงจะเป็นน้ำอ้อยปลูกแหละพี่การหนูว่าเนี่ยเขาเขียนชื่อไว้เลยเนี่ยน้ำอ้อย
อุ้ยใช่เลยเนี่ย
อ่าไอ้นนสงกรานต์
ไม่ใช่คนเนี้ย <laughs> อ้อยคนอื่นนะคะไม่ใช่อ้อยคนนี้อย่าเข้าใจผิดคนนี้ไม่ใช่อะอ้อยคนอื่น
ต้นเมเปิลเราก็มีหลายชนิดนะคะ มีประมาณสองสาม
เฮ้ย
ชนิด นี่ค่ะ อันนี้
เฮ้ยดอกไม้สวย
อันนี้กับอันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะ แต่แต่ฝั่งนู้นก็อีกอีกอีกแบบหนึ่งนะคะนะสองต้นนั้นแบบเดียวกัน อันนี้
นี่ ดอกไม้สวย
ไหน
สีม่วงอะ
โอ้ใช่
แล้วก็มาดูชนิดนี้
สวย แล้วแล้วก็อีกนู่นก็อีกอีกพันหนึ่งนะคะน่ะ
แดง
ไม่ อันนี้ไม่ใช่เหมือนกันกันนี่เหรออ๋อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะคะใบไม่เหมือน
โอ้ยอันนี้แดงโอ้ยอันนี้แดงมากเลยอะ โอ้ย
อย่าไปนะคะ
โอ้ย
โอ้โห
อย่าโหนนะคะใบร่วงค่ะ นี่ใบร่วงนะ
เออเขย่าดีนะ
<laughs>
ค่ะ
ต้นนี้ใครมาปลูกบ้างเนี่ย
อ๋อ
โอ
อ๋อตอนนี้เหร้อตอนนี้รู้สึกว่าคุณเจี๊ยบกับเอ่อคุณอนงค่ะ คุณออนอนงค่ะ
ใครล่ะ
รู้จักไหมออนอนง
ไม่รู้จัก
คุณพี่นงค่ะ จำได้อยู่
จำได้ว่ามาปลูกกัน
เขามาปลูกกันสองคน
โตเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเห็นไหม
เออใช่เนี่ยแหละคนเขามีบุญงี้แหละ ดูดิความสูงของเขาอะ โอ้ยดูดูมันกำลังหล่น
ดูใบไม้ร่วงไง
มาร่วงโอ้
มาดูต้นนี้ที่ป้าป้าปลูกกัน ดึงกันจนล้ม
อ๋อตอนนี้ใช่ไหม
เออดึง
มีป้าแอ๋วป้าแต๋ว
ป้า
ป้าอะไรมั่งป้านาลี
ก็ช่วยกันทั้งหมดแล้วเออ
ป้านาลี
ป้าที่อายุเยอะๆที่สุดเนี่ยเนี่ย
อ่า
มาปลูกแถวเนี่ย
ป้าอ้อยหรือเปล่า ป้าอ้อย
ป้านาลีนั่นแหละ
อ่า
มองไปฝั่งนี้มันจะเป็นแถวเลย
เนี่ยมันมันจะเป็นอย่างนี้มันมันจะมาอย่างนี้
เออ
แต่ที่จริงอ่ะต้นนั้นอ่ะปลูกขึ้นมานิดหนึ่งที่จริงต้องถอยหลังอีกนิดนึง
อ๋อ
เอ่อพอดีผู้กำกับไม่ได้มาไง
อ้าวเหรอคะ
ฝนตก
นี่คือหลังวัดเราเนาะ
ค่ะนี่หลังวัดเราบริเวณวัดเรา
นี่ เออหลวงพี่เขาให้เขาให้ตัดต้นองุ่น
เออหลวงพี่เออตัด
ตัดตกแต่งได้แล้วนะตอนเนี้ย
กำลังไอ้นั่นอยู่ เดี๋ยวจะ
นั่นนั่นเป็นเมเปิลพันธุ์ไหนนะอันนั้นนะ
ไหนอันนี้เหรอ อันนี้ก็ใช่อันนี้ทำไม ทำไมมันออกสีม่วงๆเนาะ เออแปลกดีแล้วก็
เออเป็นพุ่มดีเนาะ
เป็นพุ่มดีอ่ะมันไม่เหมือนต้นอื่นนะใช่
เออเฮ้ยเราไปใช้นั่นได้
ใช่ละ
ใส่ต้นไม้อะจัดจากกัน
อ่าฮะ
เนี่ยดอกไม้ นี่ดอกไม้ใช้ได้นี่หว่า
อืม
ดูดูดูต้นเล็กด้วย
โอ้ยอันนี้อีกอีกพันหนึ่งเนาะ
พันธุ์เดียวกันต้นนี้
พันเดียวกันกับไอ้ต้นนู้นต้นนู้น
อืมต้นแดง
เนี่ยดูใบมันดิสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นี่
อีกประมาณสักกี่ปีห้าปีมาดูความเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่ง
ห้าปีก็มันจะเป็นเป็นมันจะใหญ่เนาะแล้วมันจะสวยมากเลยอ่ะ
ห้าปี
เดี๋ยวห้าปีแล้วค่อยมาเจอกันค่ะ
ใช่แล้วก็มาดูว่าสองคนนี้จะ
แก่
จะแก่จะแก่หรือแบบว่า
จะ อ้าว <laughs> แล้วเจอกันอีกห้าปี <laughs> ว่าใครจะล่วงก่อนใคร
ว่าใครจะร่วงกับใคร
สุดท้ายต้นสุดท้าย
อ๋อนี่อันนี้ต้น
เนี่ยค่ะนี่ต้นเล็กนะคะเนี่ย
นี่ต้นเล็ก
สวยไหมคะเนี่ย
นี่ต้นเบเบอร์เฮ้ยอันนี้มันมันจะสีแดงหมดเลยนะต้นเนี้ย
สวยงาม ค่ะ
อย่างอื่นมันจะแบบเปลี่ยนกันมั่งแต่ต้นนี้สวย ต้นนี้เหมือนค่ะ ก็เราก็เอาบุญวัดเรามาฝากนะคะ ก็โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ